ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพยายามจะส่งสดออกไปนะแล้วก็ปรากฏว่า มีปัญหานะครับก็จะถือโอกาสพูดสั้นๆกับพี่น้องนะ เพื่อที่ว่า จะได้หายคิดถึงกันนะผมหายไป สองสาม วันนะ ก็เดี๋ยวจะสรุปข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศในเวลาแบบสั้นที่สุดกระชับที่สุดนะแล้วก็จะได้ขึ้นให้พี่น้องโดยเร็วที่สุดนะ เรื่องการเมืองในประเทศไทยเนี่ยผมมองอย่างนี้นะว่า วันนี้เกมการเลือกตั้งเนี่ยนักเลือกตั้งหรือนักการเมืองพรรคการเมืองนะ ที่แสวงจะเข้าสู่อำนาจเป็นเป็นไปตามวิถีทางปกติของนักการเมืองนะ ก็ไม่ใช่ผิดอะไร ก็เป็นเป็นจังหวะของเขานะครับก็เดินทางเดินสายกันใหญ่นะครับณัฐวุฒิเข้าร่วมทัพกับทางเพื่อไทยอุ้งอิงนำทัพ ก็รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับนะก็ต้องอีสานก็ต้องไปตีกับทางเนวิน นะครับมองข้าม อนุทินไปเลยนะก็คือเนวินนะ ก็ต้องสู้กันนะพอสมควรส่วนธรรมนัสนะครับก็ยัง ถือว่านะลูกผีลูกคนว่าจะไปทางไหนนะยังยังไว้ใจไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็ถือว่าอาจจะมีอิสระมากขึ้นไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นของทางฝั่งคอสอชอ ถ้าคอสอชอมีพลังมากพอนะธรรมนัสก็จะนะถูกดูดไปหรือว่าเอาไปสมทบกันแต่ถ้ายังไงก็สู้ไม่ได้เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะได้เห็นการนะ แปรข้างเพราะจริงๆนะต่อให้ทางฝั่งฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยได้คะแนนเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่แน่ว่านะจะจะปลอดภัยถ้าไม่เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวแปรนะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ ทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้อง นะเรียกว่าทั้งสู้กันนะแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน นะครับพูดคุยกันไปแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าต้องมีการเลือกตั้งนะก็ไปนับกันที่คะแนนเสียง ซึ่งวันนี้แต่ละฝ่ายก็ว่ากันไปนะ ขณะที่เกมเหล่านี้เดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะกระแสของคนที่ต่อสู้เพื่อจะเปลี่ยนระบอบนะ ซึ่งแปลว่าจะต้องให้โครงสร้างอำนาจมันเปลี่ยนไปก่อน รัฐธรรมนูญต้องเป็นฉบับใหม่เขียนกติกากันใหม่เอาทหารออกจากการเมือง นะครับกฎหมายต่างๆตัวบุคคลที่ยังค้างค้างอยู่นะที่เป็น เป็นผลพวงเผด็จการจากการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ย ต้องเอาออกไปอย่างเงี้ย แล้วสถาบันกษัตริย์จะต้องถูกปฏิรูปนะ โดยที่จะต้องทำตามสิบข้อที่เด็กๆเขาพูดกันนั่นแหละอาจจะไม่ครบทั้งสิบนะ แต่ในเชิงโครงสร้างใหญ่ๆในเรื่องของอำนาจ ก็จะต้องถอยกลับไปอยู่ในจุดที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอันนี้เป็นเรื่องที่นะอีกฝั่งที่ต้องการเห็นความก้าวหน้านะ นะครับ ก็ แต่ดูว่าดูเหมือนว่ากระแสเนี่ยนะทางฝั่งของการเลือกตั้งนี่มาแรงมาก นะหลายคนก็จะถูกบีบให้ไปอยู่ในความรู้สึกว่าคสช.มันอยู่มานานแล้วมันมีแต่สิ้นเปลืองย่ำแย่นะ ก็จะต้องหาทางนะ นำไปสู่การเลือกตั้ง นี่กระแสที่จะไล่ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยนะคสช.เอาทหารออกจากการเมืองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแรงขึ้นในช่วงนี้นะ พุ่งเป้าไปที่ประยุทธ์เลย นี่ก็แปลว่าเป็นการบีบไปที่คสช.จะเป็นเกมของพรรคการเมืองด้วยหรือไม่มันหนุนให้มันเกิดแรงนี่เป็นไปได้นะ มันก็จะแรงขึ้นนะสำหรับไล่ประยุทธ์แล้วจริงๆมันตามหลักยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย ก็ต้องกินทีละคำเจาะไปทีละจุด นะแกะไปทีละจุด เอาอำนาจนะดูแลภาพทางอำนาจมาอยู่ฝั่งประชาชนฝั่งตัวแทนของพรรคการเมืองที่เป็นเป็นเป็นมิตรกับประชาชนกับประชาธิปไตย ก็กระแสน่าจะแรงขึ้นแต่นี้ขณะที่มันแรงขึ้นเนี่ยผมก็ได้ข่าวมานะว่า นะ วันนี้นะ เสี่ย สั่งใช้นะ ตะกั่วจริงๆนะไม่ใช่ตะกั่วซ้อมอะไรเงี้ยลูกตะกั่วนะ จัดการกับผู้ชุมนุม แล้วคนก็ถามว่าเอ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไปเล่นงานเด็กๆ หนักเข้าเนี่ยไม่กลัวจะโดนต่างชาติเขานะ ประนามเอาหรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็กล้าเล่นหรือเด็กๆนะอะไรเงี้ยบอกว่า ก็คำสั่งเสี่ยนี่บอกว่าเสี่ยไหนไม่รู้เนี่ยนะพี่น้องก็เดา <laughs> อืม ก็บอกว่า ให้มันสงบราบคาบอย่าให้มัน ยืดเยื้อนะอย่าให้มัน เป็นเสนียดหูเสนียดตาหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะ ต้องให้สงบราบคาบพูดแค่นี้ก็ ความหมายก็คือนะ เล่นให้ถึงที่สุดนะ แล้วถึงที่สุดมาแล้วเป็นยังไงก็บอกว่าสถานการณ์อย่างนั้นนะ ที่เขาให้เล่นลูกตะกั่วจริงๆเนี่ยนะ ก็เพราะว่าถึงเวลาเขาต้องการให้ใช้เขาใช้ว่าปฏิวัติซึ่งคำนี้ผมเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แม้แต่คุณทักษิณก็ใช้ผิดอะ เวลาตอนที่ผมถูกปฏิวัตินะอะไรเงี้ย จริงมันคือการรัฐประหารก็ให้การรัฐประหารไปเลยนะ การปฏิวัติแล้วพาถอยหลังนะพาไปสู่สมมุติอาญาสิทธิราชเนี่ยเราไม่ควรจะให้เกียรติ นะครับมันเป็นพวกปล้นอำนาจประชาชนก็ต้องเรียกมันว่ารัฐประหาร ผมเนี่ยตังหงิดตังหงิดใจทุกครั้งถ้าได้ยินคุณทักษิณแกพูดเรื่องนี้ผมถูกปฏิวัติด้วยการปฏิวัตินะสองปีสี่เก้าปฏิวัตินายกปูอะไรเงี้ย ระดับคุณทักษิณแล้วนี่ต้องใช้ศัพท์พวกนี้ให้มันถูก นะ ก็ เมื่อมันเป็นอย่างนี้นะนะ การยึดอำนาจ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเอามาวางไว้บนโต๊ะมีข่าวลืออะไรออกมานะ นะซึ่งจะลือออกไปแล้วจะทำให้เกิดผลอะไรยังไงเนี่ยถ้าเป็นข่าวลือแบบไม่จริง ผมก็ยังมองไม่เห็นเจตนารมณ์อะไรนะว่าทำไมจะต้องเอาออกมานะ นะครับ แล้วโดยทั่วไปเรื่องรัฐประหารเนี่ยเราก็กาทิ้งไม่ได้นะมันเป็นไปได้เสมอ นะครับมันเป็นไปได้เสมอสำหรับบริบทเมืองไทยนะ ก็ นะครับจับตาดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้ บทสรุปจากตรงนี้ผมเนี่ยพูดตลอดเวลาว่าขบวนฝั่งที่เป็น นักรบเพื่อการนะ เขาเรียกว่านักต่อสู้เพื่อสร้างประชาธิปไตยเต็มรูปแบบเนี่ย ให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะ ยึดถือหลักเสรีมนุษยชนยึดยึดถือ หลักนะ เสรีประชาธิปไตยนะ ก็ถ้าอยากจะทำเนี่ยจะไปหวังนักการเมืองแต่ถ่ายเดียวเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้อะ เพราะว่าในสมการนั้นนะโครงสร้างอำนาจของฝั่งเผด็จการอนุรักษ์นิยมไทยเนี่ย ยังอยู่กันเต็มนะครบ เขาจะจัดนะหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรไงเนี่ยนะวันนี้ประยุทธ์ประวิตรก็ดิ้นเต็มที่นะ ถ้ามีการรัฐประหารมาเนี่ยเขาก็จะต้องให้แน่ใจว่ารุ่นน้องขึ้นมามันไม่มาทำร้ายรุ่นพี่อย่างเงี้ย เขาต้องอยู่ในสมการที่สามารถจะต่อรองอำนาจนะครับแล้วสามารถจะอยู่ต่อไปอย่างปลอดภัยแม้จะมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจก็ตาม แต่ถ้าเป็นไปได้สูงสุดก็คือเขาจะต้องพยายาม มีอำนาจให้ได้นะนี่คือการเมืองในประเทศไทย คู่ๆกับการเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่ง นะอยากจะ พูดถึงนะกรณีของ น้องแตงโมนะ